สวัสดีครับทุกท่านกับผมปรเมศจันทร์ศรีเดียวรับกลับเข้าสู่ Monster Hunter World Iceborne นะฮะ วันนี้เรามาอยู่กันกับ Seasonal Event ที่ห่างหายไปนานหลายเดือนมาก ๆ เลยนะฮะ Seasonal Event นี้มีชื่อว่า Sizzling Spice Festival นะครับ ซึ่งก็มาในธีมของแซมบ้านะฮะ ก็ออกจะดูเขตร้อนเขตร้อนนิดนึงนะฮะ ให้เข้ากับช่วงฤดูช่วงนี้นะครับ ซึ่ง Seasonal Event นี้จะเริ่มตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 6 สิงหานี้นะครับ เช่นเคยกันกับ Seasonal Event ที่เคยผ่านๆมานะครับ Event Quest ต่างๆ ก็จะกลับมาให้เล่นเป็นระยะเวลาจำกัดนะฮะ ทุกๆ Quest เลยก่อนหน้านี้รวมไปถึงร้านค้าต่างๆนะฮะก็จำหน่ายของแล้วก็ใช้ Point ลดลงครึ่งหนึ่งนะฮะ รวมไปถึง Gathering Hub ที่จัดตัดแต่งให้ดูออกแนวแซมบ้าแต่ทำไมต้องเป็นปูเก้วะจะเพราะว่าตัวมันมีหลายสีนะฮะ รวมไปถึง NPC ที่อยู่ใน Gathering Hub ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ และก็เมนูประจำ Seasonal Event นี้ชื่อว่า Sizzling Platter นะครับ ความพิเศษของจานนี้น่าจะอยู่ที่ Skill Zoo Master นั่นเอง ซึ่งก็จะทำให้ผู้เล่นสามารถมีโอกาสพบเจอกับสัตว์ขนาดเล็กนะฮะที่ผู้เล่นสามารถจับหรือว่าไปตกปลามาได้นะครับ ก็สำหรับใครที่ยังออกล่าโปเกมอนไม่ครบนะฮะ หรือว่ายังได้ถ้วยไม่ครบก็สามารถมาเชิญชิมเมนูนี้กันได้นะครับ Zoo Master แน่นอนว่าหลังจากเข้า Gathering Hub ไปแล้วนะฮะ เจ้าหมูก็จะเปลี่ยนชุดนั่นเอง ซึ่งมาคราวนี้ก็น่าจะเป็นชุดที่สวยที่สุดเท่าที่เคยมี Seasonal Event มาแล้วมั้งฮะ ผมรู้สึกว่ามันแต่งเต็มมากแล้วก็ใหญ่มากๆเลยด้วยนะฮะ ขนบนหัวเจ้าคุรุยากุก็ขยับไปขยับมาด้วยนะ น่ารักจริงๆ แล้วก็มาถึงยายหนอนหนังสือ Handler นะฮะที่ก็เปลี่ยนชุดเหมือนกันนะครับ ก็แทบจะไม่ต้องพูดถึงหรือคอมเมนต์เลยนะฮะว่าชุดสวยสดเด็ดจริงๆนะฮะผิวก็ออกแทนๆด้วยนะครับ ผมก็เป็นหัวสว่านเลย และแน่นอนว่าในส่วนของหนังสือนะฮะก็ตกแต่งเป็นลายเจ้าปูเก้นะฮะซึ่ง detail มากๆเลยนะโดยเฉพาะส่วนลิ้น ผมรู้สึกว่าเขาจะเริ่มใส่ใจขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะยกเว้นกับรอบตอนนั้นที่เป็น skin Mr. X จาก Resident Evil นะ ซึ่งนั่นก็ดูสยองสยองไปเลยนะก๊อปวางโหดมากๆ ท่านใดสนใจให้นางใส่ยาวๆ ก็สามารถไปอุดหนุน DLC กันได้นะครับ ทีนี้เรามาต่อกันในส่วนของ Quest Event ที่เพิ่มเข้ามาใน Seasonal นี้กันบ้างนะฮะ Quest แรกมีชื่อว่า Fetching Light Pillar นะฮะ ซึ่งก็จะเป็น Quest ที่ให้เก็บไข่มุกทั้งหมด 8 อันนะฮะ Special Material ที่ได้จาก Quest นี้คือ Herbivore Ticket นะฮะ ผมไม่แน่ใจว่าออกเสียงผิดหรือเปล่านะครับ แต่ว่ามันแปลว่าสัตว์กินพืชนั่นเอง ก็จะเป็นหัวของเจ้าคิบินะครับ ซึ่งก็จะแบ่งออกเป็นทั้งเพศชายและเพศหญิงเลยนะฮะ ในวิดีโอจะเป็นเพศหญิงนั่นเอง Quest ต่อมามีชื่อว่า Camouflaged นะฮะ ซึ่งก็จะกำจัดเจ้าลาเทียนเขียวนะฮะ ก็จะเป็น Herbivore Ticket ที่ 2 นะครับ ก็จะเป็นเจ้าไดโนเสาร์ ที่อยู่ในเขตแรกของ Ancient Forest นั่นเองนะฮะ Quest ถัดมามีชื่อว่า Seeing is Believing นะครับ ก็ Quest นี้ให้กำจัดเจ้า Tigrex ใน Special Arena นะฮะ เมื่อจบ Quest แล้วจะได้ Spirit Canteen Ticket นะครับผมก็จะเอาไว้ craft ในส่วนของ Dual Blade ที่เป็นถังเบียร์นั่นเองนะฮะ ชื่อว่า Strong Alley นะฮะ ผมออกเสียงถูกปะวะ ซึ่งดาบคู่นี้เป็นแบบไฮบริดนะฮะ มีทั้ง Paralysis และก็ Sleep นะฮะ ก็สรุปจะเอายังไงแน่นะครับผม ก็แปลกๆดี ในส่วนของการ craft ใช้ Special Material 1 อัน แล้วก็อัปเกรดอีก 1 อันนะครับ ธาตุ Para จะอยู่ที่ 150 แล้วก็ Sleep อีก 90 นะฮะ ไม่รู้สิ ในมุมมองของผมแล้วถ้าเกิดเราทำ Para มอนอยู่แล้วก็ทำมอนหลับด้วย เราอาจจะใช้ประโยชน์จากการทำ Para มอนไม่ได้มากที่สุดนะฮะ ซึ่งค่าของแต่ละสถานะผิดปกติเนี้ยก็ถูกหาร 2 ด้วยเลยทำให้มันน้อยลงนะฮะ อาจจะทำให้ monster ติดสถานะทั้ง 2 อย่างเนี้ยยากยิ่งขึ้น Quest ถัดมามีชื่อว่า Don't Forget the Ear Plug นะครับ Quest นี้ให้กำจัดหยินกาลูก้าใน Special Arena Special Material ที่ได้รับชื่อว่า Pilot Hair Ticket นะครับผมก็จะใช้ทั้งหมด 3 อันในการ craft Layer Armor ส่วนหัวนะฮะที่เป็นรูปหูกระต่ายนั่นเอง ดั้งเดิมแล้วมันจะเป็นสีชมพูนะ แต่ผมดันทะลึ่งใช้สีทองอยู่ตอนอัดวิดีโอ Quest ถัดมาจะมีชื่อว่า Monkey Business นะฮะ Quest นี้เราต้องล่าเจ้า Furious Rajang นะฮะ Special Material ที่ drop ใน Quest นี้ชื่อว่า Gold Spring Ticket นะครับผมก็จะใช้ทั้งหมด 3 อันในการ craft Layer Armor ส่วนหัวนะฮะ ซึ่งก็จะเป็นเจ้าลิงทอง ที่เป็นหนึ่งใน Achievement หรือว่า Trophy ภายในเกม Monster Hunter World Iceborne นั่นเอง ก็ถือเป็นสัตว์หายากตัวหนึ่งนะฮะ แล้วก็ quest สุดท้ายนะครับ The Naked Truth นะครับผม quest นี้เราต้องล่าเจ้าชาร่านะฮะ monster ที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ภายในภาค Iceborne นั่นเอง Special Material จะเป็น Inner Eye Ticket นะครับผมก็ใช้ Craft Layer Armor Inner Wear นะครับ หรือชุดวันเกิดของเรานั่นเองนะฮะ ก็เมื่อตัวละครของเราไม่ใส่ Equipment อะไรแล้วก็จะมีรูปร่างลักษณะแบบนี้นะฮะ ก็เอาไปทำเป็น layer ให้ดูเหมือนตัวเปล่าตัวเปล่ากัน ไปต่อกันในส่วนของ craft อื่นๆที่เพิ่มเข้ามาภายใน Seasonal Event นี้นะครับ มาเริ่มกันที่ Layer Armor นะฮะ ชื่อว่า Passion นะครับผมใช้ VIP Sizzling Spice Ticket นะครับผมก็สามารถหาได้จากการเล่น Event Quest รวมไปถึงการช่วยเหล่า Hunter ที่มี HRMR ต่ำกว่านะครับ ต่อไปในส่วนของ Armor Set นะครับ ก็จะเป็น Passion Alpha Plus นะครับผม ซึ่งก็จะใช้ Sizzling Spice Ticket นะฮะ ซึ่งก็จะได้จากการสำเร็จ quest ประจำวันนะ ก็อย่าลืมไปรับกันกับทางหน่วยของ Research ด้วยละกันนะฮะ ก่อนที่จะไปออกล่าภายในแต่ละวัน ซึ่งชุดก็เจิดจรัสมากๆนะฮะสำหรับเพศหญิงนะฮะผมขอยกนิ้วให้จริงๆ ปีกแม่งใหญ่เหลือเกินนะฮะผมคงจะต้องลองแต่งสีอื่นบ้างนะฮะแต่ธีมสี Layer Armor ที่ผมใช้อยู่ตอนนี้คือสีเหลืองนั่นเอง ก็ผมคงจะต้องหา gesture ที่มันขายแล้วเป็นท่าเต้นดูบ้างนะฮะเพราะที่มีอยู่ตอนนี้เนี่ยไม่เหมาะกับการทำวิดีโอเลยจริงๆนะก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะฮะรู้สึกว่าชุดนี้หรือว่า Layer Armor นี้นะฮะจะมีเอฟเฟกที่เติมเข้ามาอีกก็คือในส่วนของ Weapon Draw นั่นเอง เวลาเราชักอาวุธออกมาแล้วก็จะมีเศษกระดาษนะฮะเหมือนกับฉลองโปรยๆออกมานิดนึงพร้อมกับขนนกนะฮะ ทีนี้ไปดูกันต่อในส่วนของสกิลกันบ้างนะฮะ Sizzling Blessing นะผมมีทั้งหมด 2 สกิล Active เมื่อใส่ 3 ชิ้นและ 5 ชิ้นนะครับ สกิลเหล่านี้ก็ช่วยในการเพิ่มโอกาสได้รับ VIP Ticket เมื่อหลังจบ quest นั่นเอง สกิลถัดๆมานะครับก็มี Botanist Level 4 Marathon Runner Level 3 Geologist Level 3 Survivor Expert Level 3 นะฮะ Master Gathering แล้วก็ Carving Pro นะฮะก็สกิลเดินป่าชัดๆเลยนะฮะ ไม่เหมาะกับการต่อสู้เลย มาดูในส่วนของ Decoration กันบ้างนะฮะ ส่วนหัวมี gem level 3 1 ช่องนะฮะ ส่วนลำตัวมี gem level 4 และ level 1 อย่างละ 1 ช่อง ส่วนแขนมี gem level 4 และ level 3 อย่างละ 1 ช่องนะฮะ และก็กระโปรงและเท้ามี gem level 1 อย่างละ 2 ช่องในแต่ละชิ้น gem slot ค่อนข้างจะไม่ค่อยหลากหลายแล้วก็ให้มาน้อยนะฮะ แต่หลักๆ แล้วตัว Armor Set เนี่ยมีสกิลเหมาะสำหรับทำ quest เดินป่าที่สามารถจบได้เร็วๆ แล้วก็เพื่อให้ได้โอกาสได้ VIP Ticket นะครับ แล้วก็แน่นอนนะครับในส่วนของ Pendant นะฮะก็มีเพิ่มเข้ามาหลายชิ้นเลย มีให้ craft ทั้งแบบ Ticket ปกติแล้วก็ VIP Ticket นะฮะ แล้วก็มาต่อกันที่ในส่วนของอาวุธและชุดของ Palico นะครับ ซึ่งก็จะมี Aloha Set Alpha Plus นะที่เสริมความแข็งแกร่งจากชุดเมื่อตอน High Rank เพิ่มเข้ามานะฮะ แล้วก็ชุดใหม่เป็น Puke Set Alpha Plus นะฮะ ซึ่งผมขออภัยด้วยจริงๆ เนื่องจากว่าไม่ได้ทำรีวิว Seasonal Event นานนะฮะ เผลอกดเซฟเลยไม่ได้craft ชุดนี้ออกมานะฮะ หลักๆแล้วตัวอาวุธบูบูเซล่าก็จะมีธาตุพิษนะครับผม แล้วก็ส่วนหัวรู้สึกว่าลิ้นมันสามารถขยับเองได้นะฮะ เพราะเท่าที่สังเกตจากเจ้าแมวในร้านค้า canteen นะครับ และนั่นเป็นทั้งหมดของ Seasonal Event นี้นะครับผม Sizzling Spice Festival นะครับ ก็ Quest Event กลับมาเปิดให้เล่นนะฮะ ก็รวมไปถึงเจ้าแพะส้มด้วย ใครที่ยังตามหาอาวุธธาตุอยู่และยังไม่ผ่าน Alatreon ผมก็ขอเป็นกำลังใจ เอาใจช่วยขอให้ผ่านในเร็ววันนะครับ เอาเป็นว่ายังไงวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมนะครับผมมาเดี๋ยวยังไงเราเจอในวิดีโอถัดไปนะครับขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ